สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะมาบำรุงพริกนะคะอันนี้เป็นพริกที่แม่วีได้ปลูกไว้ในกระถางแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะแม่วีก็จะมาบำรุงให้ต้นพริกนะคะเจริญเติบโตเร็วแข็งแรงแล้วก็มีใบที่เขียวงามขึ้นนะคะเร่งดอกเร่งผลนะคะ ไล่มดไล่แมลงนะคะตามต้นพืชนะคะตามต้นพริกเลยนะคะคุณผู้ชมนะคะ ไม่เฉพาะแต่ต้นพริกนะคะที่ปลูกลงในกระถางนะคะคุณผู้ชม เราปลูกลงดินแบบนี้นะคะ เราก็จะมาบำรุงนะคะให้เจริญเติบโตเขียวงามเร่งดอกเร่งผลเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะและใบนะคะก็จะมีสีเขียวงามนะคะนี่ใบใหญ่ใบแข็งแรงนะคะคุณผู้ชมก็ มาใช้วิธีนี้เลยนะคะบำรุงให้ต้นไม้เจริญเติบโตเขียวงามนะคะคุณผู้ชม และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีจะใช้เป็นอันนี้จะเป็นเปลือกไข่นะคะคุณผู้ชมเปลือกไข่คุณผู้ชมนะคะอย่าทิ้งนะคะคุณผู้ชมมีประโยชน์มากมายเลยนะคะสำหรับเปลือกไข่นะคะก็จะมีพวกแคลเซียมโพแทสเซียมนะคะซึ่งโพแทสเซียมนะคะจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของรากใบนะคะแล้วก็ ทุกส่วนนะคะแล้วก็จะ ช่วยขับไล่ศัตรูพืชนะคะเช่นหอยทากนะคะศัตรูพืชที่มาคอยทำลายต้นไม้นะคะเรานำเปลือกไข่นะคะ ไปโรยรอบๆนะคะจะทำให้ศัตรูพืชนะคะไม่มาเข้าใกล้ต้นไม้เลยนะคะก็จะหนีไปเลยนะคะสำหรับเปลือกไข่นะคะ แล้วก็จะมีพวกเกลือนะคะ เกลือนี่ก็จะไล่มดตามต้นไม้นะคะบำรุงรากให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็จะมีนะคะผงชูรสนะคะในผงชูรสก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะซึ่งจะช่วยเร่งดอกเร่งผลเร่งรากนะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็นนี่ค่ะกากกาแฟนะคะสำหรับกากกาแฟนะคะก็ บำรุงพืชให้งามนะคะบำรุงดินนะคะป้องกันแมลงนะคะป้องกันเชื้อราต่างๆนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ และสำหรับก่อนอื่นนะคะแม่วีจะนำเปลือกไข่นะคะคุณผู้ชมก็ใช้นะคะเปลือกไข่ประมาณ 5-10 ฟองนะคะหรือจะมีมากกว่านั้นก็ได้นะคะก็ตำลงไปเลยนะคะ เมื่อตำละเอียดแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ใส่ภาชนะเลยนะคะ จากนั้นก็นำกาแฟนะคะ1ช้อนโต๊ะเลยค่ะกากาแฟนะคะพูนๆแบบนี้เลยนะคะผสมไปเลยนะคะแล้วก็จะมีนะคะผงชูรสนะคะแม่วีใช้แค่นะคะ1ช้อนชาพอนะคะคุณผู้ชม แบบนี้นะคะ แล้วก็เกลือนะคะเกลือ1ช้อนชาค่ะ แล้วก็ผสมกันเลยนะคะคุณผู้ชม เป็นปุ๋ยนะคะบำรุงต้นพืชนะคะไล่มดไล่แมลงนะคะมดตามกระถางต้นพืชนะคะก็จะหนีไปนะคะเมื่อ เจอเปลือกไข่เข้าไปนะคะแล้วก็นะคะ จะบำรุงต้นไม้ของเราให้งามนะคะ แม่วีก็ใช้นะคะปุ๋ยสูตรนี้นะคะ เพียงแค่กระถางละช้อนนะคะคุณผู้ชม โรยไปเลยค่ะคุณผู้ชมรอบๆเลยนะเนี่ยจ้ะ รอบๆเลยค่ะ สำหรับที่ปลูกลงดินนะคะก็โรยไปเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ไม่กี่ต้นก็โรยไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะคุณผู้ชมก็เตรียมน้ำเปล่าเลยค่ะเติมเครื่องดื่มชูกำลังไปเลยนะคะ1ฝานะคะนี่ค่ะ แล้วก็ บำรุงให้สดชื่นนะคะเร่งดอกเร่งผลนะคะคุณผู้ชมราดลงไปเลยนะคะ ค่ะและสำหรับสูตรนะคะบำรุงต้นพืชนะคะไล่มดไล่แมลงสูตรนี้นะคะคุณผู้ชมก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะสำหรับที่เรานำเปลือกไข่นะคะมาบำรุงต้นพืชนะคะคุณผู้ชมไล่มดไล่แมลงบำรุงพืชให้เจริญเติบโตนะคะแข็งแรงนะคะคุณผู้ชมก็ลองนำสูตรนี้นะคะไปบำรุงต้นพืชได้เลยนะคะคุณผู้ชม ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ